สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ แม่แม่ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ มาอัปเดตดูอาการของน้องนำโพค่ะ วันนี้ก็มาอยู่ตรงที่เดิมแล้วนะคะ เพราะว่าทางนู้นเขาก็ อ่า ทำคอกให้น้องเนาะนะคะทำคอกเหล็กให้น้องวันนี้ก็ อ่ามาอยู่ตรงนี้นะคะ มาประคบ ประคบประคบให้น้องนะคะ อ่าก็น้องก็รู้สึกจะดีขึ้นนะคะแม่แม่คะ น้องก็รู้สึกจะดีขึ้นนะคะ อ่าเมื่อคืนก็นอนกองทรายตรงที่เดิมตรงนี้เลยนะคะ อ่าพัฒนาเริ่มดีขึ้นพัฒนาการเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะแม่แม่จ๋า อ่าน้องก็ นอนนะคะอยู่ตรงนี้น้องนอนนะคะแต่คุณแม่นี่ไม่ได้นอนนะคะ คุณแม่ไม่ได้นอนเลยมาอยู่ตรงนี้นะคะนอนนอนแต่อาหลาน้อยน้ำโพ นะคะนอน อ่านอนแล้วก็ลุก เก่งมากๆเลยนะคะ คุณตาประคบให้น้องนะคะตอนเช้ากับลูกประคบนะคะคลายเส้นแล้วก็ อาจจะมีคุณแม่ยืนให้กำลังใจอยู่ข้างๆนะคะก็ อาเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะแม่จ๋าเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ อ่าน้องก็ ตั้งแต่ไม่สบายนี่น้ำหนักลดลดมากเลยนะคะแม่แม่คะก็ อ่า อาการเริ่มดีขึ้นทานเก่งแล้วนะคะทานเก่งแล้วนะลูกเนาะนั่นแหละเนาะ อ่ะโอ้คลายคลายหายครับหายแล้วครับคุณแม่ครับ อะละจะพยายามเดินไปเดินมาครับอะละน้ำโพครับ ดีขึ้นทุกวันเลยครับ อ่ามีน้องแก้วตามีน้อง นะโม นะคะมีหลายๆท่านเลยนะคะมาให้กำลังใจนะคะ อ่ามี อ่าแม่แม่มี น้องครีมมี อ่าพี่วันชัยนะคะแล้วก็ อ่าพี่อ่า จันดีโมโพนะคะมาให้กำลังใจอนุแล้วก็แม่แม่นะคะมาให้กำลังใจอนุรู้สึกว่าดีขึ้นนะคะนี่ ดูดูน้องตอนเช้านะคะ ดูน้องตอนเช้ากับลูกประคบนะคะ รู้สึกน้องชอบชอบนะคะแม่แม่คะ กับลูกประคบนี่น้องชอบชอบเลยนะคะคุณตาก็ประคบให้น้องตั้งแต่เช้าประมาณชั่วโมงหนึ่งนะนะคะที่คลายเส้นให้น้องตอนเช้านะคะ อ่าเราคลายเส้นเสร็จเราก็จะ อ่าเดินทั้งแม่และลูกอีกนะคะเดินนะคะเดินบริเวณนะคะให้แม่แม่ดู นะคะอ่าว่าอ่ากล้ามเนื้อนะคะยืดหยุ่นอ่าก็เริ่มพัฒนาการดีขนาดไหนก็ อ่ะเป็นกำลังใจให้น้องน้ำโพด้วยนะคะแม่แม่คะเมตตาน้องถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้น้องช้างป่วย ช้างพลายน้ำโพนะคะ อายุก็ สามปีแปดเดือนครับแม่แม่ครับ นี่ ชอบมากเลยคุณตาประคบให้นี่ชอบชอบนะคะ น้องมุกไอ้เปลียดไอ้จวนเปลียดจวนอาเต่งเนื้อน้องมุกเอากล้วยมาให้น้องหน่อยน้องมุก เอาเรียกพี่มุกลูกพี่มุกครับเอากล้วยมาให้หนูด้วยครับพี่มุกครับล้างด้วยครับพี่มุกครับ กล้วยครับพี่มุกครับกล้วยครับล้างด้วยครับพี่มุกก็แต่งตัวจะไปโรงเรียนนั่นครับนี่ พี่มุกเอ้ยเอาเอาล้างด้วยกล้วยสองหวี ล้างด้วยนะคะพี่มุก ไหน ไหนหนูอุ้ย อุ้ย อ่ะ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  แม่แม่เป็นกำลังใจด้วยครับแม่แม่ครับผม เป็นกำลังใจให้หนูด้วยครับผม เดินออกเดินโชว์ให้แม่แม่ดูครับ เดินครับเดินกระแสะกระแสะกับคุณแม่ นะครับนี่ เดินกระแสะกระแสะกับคุณแม่เลยครับ คุณตาเป็นคนพาเดินครับ โอ้โอ้ล้ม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 ตาล้มล้ม ล้มล้มคุณตา อ่ะอ่ะ ทานกล้วยไปด้วยนะคะเดินไปด้วยครับอ่ะ อ่ะทานกล้วยด้วยครับนี่อ่ะอ่ะเออเออเออคุณแม่นะคะยิ่งยิ่งกว่าลูกอีกคุณแม่นะคะคุณแม่นี่ยิ่งกว่าลูกอีกนะคะคุณแม่นี่ โอ้ อ่ะก็ อ่าน้องเดินนะคะตอนเช้าคุณตาก็มีกล้วยแย่งกันกับแม่นะคะเออเออเอออย่าไปไหนเออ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 แม่ลาแม่ลาสวมหมดเลยนะคะแม่แม่คะ แม่ลานี่สวมหมดเลยนะคะแม่แม่คะไม่รู้จะทำยังไงเนาะนี่ว่าจะให้ลูกแม่ก็แย่งหมด โอ้ย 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 เออเออเออดูดูห่วงลูกนะคะห่วงลูกเดี๋ยวก็จะชนลูกล้มดอกนี่แม่นี่ฮะ เออ เดินตามลูกต้อยต้อยต้อยเลยไม่รู้ใครจะเอาลูกไปไหนเนาะนี่คุณแม่นี่ เป็นกำลังใจให้ลูกตลอดเลยคุณแม่จินตลานี่แม่แม่ดูนะคะดู อ่ะอ่ะดู อ่าเดินนะคะเดินนะคะ เดินเดินกระแสะกระแสะกระแสะไปกระแสะมาครับผมนี่แม่แม่ดูครับรู้สึกว่าตัวดำปึ๊ดขึ้นแล้วนะครับแม่แม่ครับอ่าค่อยเป็นค่อยไปนะคะอ่าเพราะว่าต้องใช้เวลานะคะกับอาการป่วยของน้องนะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับคุณแม่ครับ อ่า อะละน้อยนำโพครับกับคุณแม่จินตลาครับออกกำลังกายครับ ออกกำลังกายครับ นี่ คุณแม่ต้องเดินด้วยเป็นกำลังใจไปไหนไปลำบากแล้วคุณแม่ติด อ่าแล้วก็อาละก็ติดแม่ด้วยนะคะนี่อาละก็ติดแม่ด้วย อ่าเดินวนไปวนมาเป็นวงกลมนะคะเดินนะคะเราตีวงกลมให้น้องเดินนะคะ อ่า ไม่งั้นน้องก็จะเหนื่อย เดินไปไกลไม่ได้นะคะต้องเดินในบริเวณของเรานะคะนี่ ประคบเสร็จก็เดินคลายเส้นนะคะวันหนึ่งก็หลายๆรอบบริเวณอ่าบ้านของเรานะคะตอนเช้าๆนะคะแม่ๆคะนี่ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้แม่จินตลาน้องน้ำโพคุณตาบุญมาด้วยนะคะ พาน้องเดินหญ้าก็ยังไม่ได้ไปตัดนะคะ อ่าเดินก่อนนะคะอ่าเอาใจใส่น้องก่อนมอบความรักให้น้องก่อนทำหน้าที่กับ อ่าน้องน้ำโพเสร็จก่อนนะคะถึงจะไปตัดหญ้านะคะแม่แม่คะ เราต้องทำพาน้องเดินรู้สึกว่าตัวตัวก็จะท่วม หัวคุณตาแล้วนะคะยืดเลยนี่ดูตัวยาวด้วยดูโอ้โอ้ถ้าเดินตรงๆนี่รูปหล่อมากเลยนี่นี่แม่แม่ดูถ้าเดินตรงๆนี่รูปหล่อมากเลยนะคะแม่แม่ดูรูปหล่อจังเลยนี่นะคะถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยครับดีขึ้นแล้วครับ แม่แม่ครับขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เมตตาครับ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ไม่ว่าจะสมทบคะแนนช่วยทำกายบำบัดอ่าเป็นคอกเหล็ก ให้อาหนูค่ะวันนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้อาหนูด้วยนะคะ เมตตาด้วยนะครับ นี่ นี่ <laughs> คุณแม่นะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะติดตามน้องเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะน้องรู้สึกดีขึ้นนะคะทางนี้ทางนั้นได้กำลังใจจากแม่ๆทางนั้นเลยนะคะคำอวยพรนะคะคำอวยพรนะคะแล้วก็ส่งบุญส่งบุญมาให้น้องรู้สึกน้องตัวดำปื๊ดรูปหล่อขึ้นเลยนะคะนี่อ่ะก็เมตตากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แม่ๆคะเป็นกำลังใจให้น้องนะคะอ่ะ อ่ะก็ ติดตามน้องด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ อ่ะวันนี้คุณยายก็ขอจบคลิปอัปเดตเดินตอนเช้ากับแม่ๆไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ